นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ของพ่อเพชรเนาะ ชุดต่องวดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รูปแบบแนวทางเป็นชุดต่องวดครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องครับ เมื่อคืนนี่ฝันสดๆร้อนๆเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านรูปแบบแนวทางพ่อเพชรฝันต่องวดเมื่อคืนนี้ เสี่ยวมาลักษณะได้ไหนแฟนคลับแฟนช่องอย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานด้วยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ รูปแบบแนวทางของพ่อเพชร ชุดต่องวดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากแนวทางงวดที่ผ่านมา จะผู้มิโชคกับมิโชคครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ไปกลับไปบอกไปจากกับพ่อเพชรครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ
สวัสดีพ่อเพชรครับ
สวัสดีพ่อเพชรครับพี่น้องเอฟ ซีทุกท่าน
สวัสดีแอดมินสวัสดีเอฟซีทุกท่าน
ผม ขอแสดงความดีใจกับพ่อเพชรครับผม
ครับ
ต้องวัดครับพี่น้องต้องวัดมันนี้
งวด
ครับ
งวดที่แล้วนี่ก็ ถ้าจับเด็กใช้บ่ถึงคือเนาะ ก็มาเขาคู่อยู่
จับ จับประสิทธิ์แล้วพ่อเพชร
เพิ่น
มันขึ้นมาหายจิ
ก็เพิ่นมาให้แล้ว
อืม
เออเพิ่นมาให้ว่า เอาเลขให้กับพบพากัน จับเลขบ่ถูก
ที่จริงแล้วมันมีทั้งบนทั้งล่างของพ่อเพชรนะ
แม่นนี่เนาะ
ครับผมเอาเอาเอาครับโซ่ให้
แม่นบ่ เอาบ่
เอฟ ซี เบิ้งครับผม
เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับผม
เลขเลขเลขให้ให้งวดเมื่อกี้เนี่ยเนาะ
เอาบรรยายดูพ่อ
อืม
วันที่หนึ่งเนี่ย
เพชรบัดนี่
เอ่อเลขมันมีลักษณะนี้ที่เพิ่นให้มาน่ะ
ครับผมอืม
จังซี่เห็นบ่
เออ
อืม
แต่ว่ามันมาเข้าตัวนี้
เออ
แปด บัดนี้ บัดนี้เราก็จับมาจั่งซี้แหน่
เออ เออ
จั่งซี้แหน่เนาะ
เออก็เลยแปดสองเก้าสอง
แม่น
เออมันก็
บัดแปดเก้าก็เลยวงไว้ที่
เออ เออ
อืมครับผม
บัดนี้
อ่า
นี่ดิไอ้สามเก้าศูนย์
เออ สามเก้าศูนย์นะครับพี่ซี่ครับผม
ตัวนี้
เรียกเรียกฟ้าโล่งมั้งเหรอ
อ่า
แม่นเลขฝาโลง
เออเลขฝาโล่งเขาเลขฝาโล่งสามเก้าศูนย์
เขาเจ้าได้หลายอยู่เด้
เออ
ได้หลายคนอยู่เด้
โอ้
F
ครับพี่ซี่ครับผม แห่งว่าพ่อเพชรเข่าทั้งบนทั้งล่างครับ
เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นได้หลายคนนี่แต่ว่าตัวนี้มันเพียงแต่ว่ามันเข้าสองตัวเนาะ
อืม ครับผมอืม
อืม
งาน
อืม
ตั้งแม่ป่าเราก็ตัด
อืม
เอาอีกพอเลย
สามศูนย์เก้าศูนย์
เออแต่ว่าเขา
ครับ
วันนี้มันมันขึ้นนี่คือว่าเหตุเกิดเกิดเหตุการณ์ประหลาดนี่
โต เขา
อ๋อเพิ่นเพิ่นก็มาหาอีกล่ะ
เออเพิ่นว่าจังได
เพิ่นว่าเออ มาหาอีกเพิ่นว่า ไอ้ เลขนะ
อืม
เอา กูอัน เขียนให้มันก็บ่เอาเพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้
มันก็ไป อันซับไปจั่งใดบอกอาจารย์ใหญ่วะ
โอ้เพิ่นว่าบักอาจารย์ไงจับจับได้ก็บ่ถูก
เออ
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 ให้จั่งใดมันก็เอาให้จั่งใดมันก็
เออ
มันก็บ่ถูกว่าซั่น
อืม
เออ
คือว่าจับลอตเตอรี่ให้พร้อม
เออแม่น
อืม
คนขายลอตเตอรี่เพิ่นมา
เออ
อ่า มันมีทั้งเก้าแปดและแปดเก้าเนาะ
อืม
ผมเลยว่า มันสิออกตัวใดน้อออกตัวใดว่าสิซอยเพิ่นล่ะ
เออ
เออเออ
เห็นเห็นเพิ่นมาดูอยู่ก็เลยลอตเตอรี่เราเหลือหลาย
อืม
อืม
เลยว่าสิซอยเราบ่น้อว่าแฮงมันก็แฮงซื้อเลขบ่ได้เนาะ
ครับ
เออ
อืม
อ่ะ นะเพิ่นก็จับให้เอ้าเอาเอานี่พ่อ
อืม
มันสองใบเนาะ
อา
อืม
แปดเก้า ก็ซื้อเลข <laughs> จักงวดจะบ่
เออ
อืม
ก็โอ้ย มันสิผิดธรรมเนียมบ่บ่ซื้อดอกเว้ยบ่บ่เอาดอกบ่ซั่นดอก
โอ
ย้านย้านผิดกฎ
้
อ่าย้านผิดกฎก็เลยว่า
อืม
บ่
คือว่าเจ้าของบ่ซื้อเลขอยู่แล้ว
เออบ่เป็นหยังดอกครับว่าซั่นเออเอาไป ย้ายย้ายย้ายแล้ว
เว้าเรื่องยายยายคือหมานแท้ยายนี่
ก็เรื่องย้ายแม่บ้านบ่
เออ
ประมาณเพราะว่าอ่าคืนสุดท้าย ก็พอ
ผมมาผมมาเอาง่ายๆว่ารอบมื้อรอบวันเสาร์หวยออกพี่น้อง เอฟ ซี แต่ว่าแม่บ้านเพิ่นน่ะบ่ทันมา
อืม
แม่น
แม่นบ่
แม่น
เจ้เลาบ่ทันมาเนาะ
แม่น
แต่ว่าเจ้เลาหักหมานแล้ว
แล้วก็บ่บอกเนาะ
เลาบ่บอกเราเนาะ
เออบ่บอกแต่ว่าก่อนช่วงเรามาสายๆเราก็บอกอยู่
<laughs> เออ
เขาบอกว่าอ่า เจ้าพ่อมาบอก
อืม
ว่าเอ่อ เลขนะมันชอบบ่ถือแค่นั้นน่ะ
เออ
เออ
บักอาจารย์ใหญ่ก็ชอบบ่ถือ
เออ
นั่นมันอยากได้มาซื้อเอานั่ง
เออ
ซื้อเอาสี่เส้นรถคันดำแล้วเนาะ
คันดำแม่น
สามศูนย์หกหนึ่งมันบ่
แม่นๆ
เออ
นั่นน่ะนั่น อยู่อยู่อยู่ดากรถน่ะแล้วว่า
เออ
ไปซื้อเอา แต่ว่าจะซื้อหลายเด้อว่า
เออ
ซื้อเอาจาก ยี่สิบสามสิบบาทก็พอเด้อแล้วว่า
โอ
โอ้
เอาจากยี่สิบสามสิบบาท
้
เออเออ
เพิ่นก็เลยโชคหมาน
ก็แสดงว่าเพิ่นเน้นให้สองตัวแล้ว
ก็ได้
โอ้
เจ้ใหญ่ก็เลยหมานซั้นเดะ
ได้ทุกงวด
เจ้ใหญ่ไปมามื้อนั้นมารอบวันเสาร์วันหวยออกนั่นเลาบ่ทันมาพี่น้องคันซั้นพี่น้องสิมีโชคมีหมานนำ
เออ
มาที่นี่มาที่นี่เมื่อคืนเมื่อคืนนอน
เลาอยู่
นอนนอนอยู่แล้วเรามาเขียนเลขให้อีกเด้
อืม
เออ
เออ
เราเขียนเลขต่องวดให้
โอ้
อา
เอาฟังบัดนี้พี่น้องครับผม
เลขต่องวดเอ่อสำหรับงวดที่ผ่านมานี่คือ
อืม
อ่า เอฟ ซี อ่าท่านใดก็ บ่ถือบ่หมานบ่หยังก็ขอโทษขออภัยหลายเพราะว่ามันตัด
บ่เป็นหยังครับ
ตัดตัดให้บ่ถือ
อืม
บ่บ่
บาดนี้งวดนี้เพิ่นมาเขียนให้คือเก่า
อา
เพิ่นมาเขียนให้แต่ว่าตัดเอาเองเด้อ
อืม
อืม
ลองลองตัดเอาเองเพื่อมันดวงของ
อืม
เอฟซี
เออ
เพิ่นแต่ละคนบ่คือกัน
อืม
เออ
เนาะ
แม่น
อืม
เออเอาเอาตัวเลขมาโชว์
อะ
ให้เพิ่นก็ได้ไอ้
ให้ให้เบิ่งให้เบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะฟัง
ตัวเลขไอ้ฮะ
แหน่ผมเขียนไว้แล้วเอ้า
ตัวเลขที่ไอ้ที่เพิ่นเขียนให้
เออ
เมื่อคืนนี่แหม
เออให้พ่อเพชรเว้าให้ฟังก่อนว่าเพิ่นเขียนเขียนลักษณะแบบใด
อ๋อเพิ่นสิเขียน
เออ
เพิ่นสิเขียนใส่กระดาษให้ล่ะ
โอ้
แต่ว่ามันสิเป็นแถวแถวบนมีเลขสามตัว
เออ
เออ
แล้วก็แถวข้างล่างลงมา
อืม
มันก็สิเป็นเลขสามตัวกัน
เป็น เลขเรียงกัน
มันแม่นเป็นเลขเรียงมาทางนี้สามตัว
เออ ลงข้างล่าง
ลงลงล่างอีกสองก็เป็นสามเนาะ
เออ
อืม
แต่ว่า
อยู่ท้ายก็เป็นสาม
แม่นช่อง
ช่วงกลางมีตัวเดียว
คือ เพิ่นเขียน
อ๋อ
อิหยังวะเดี๋ยวห้า แปด ศูนย์
เออ ตรงกับเลขห้า
อ่าห้าอยู่นี่
เออ
แปดศูนย์
ครับ
แล้วที่นี่ไอ้
เดี๋ยวได้พี่น้องลอกกันข้าว
อืม
ด้าน
หนึ่งพี่น้อง
เออ
ด้านข้างนี้ ด้านข้างนี้มันก็สิมันสิลงมาอีกเป็นอิหยังศูนย์หนึ่ง
เออ เออ
ศูนย์หนึ่งสองหก
เออ
นี่ล่ะ
มีศูนย์
ลือลือลืออ่า
เอาพี่น้อง
มีศูนย์มีหนึ่งตรงกันกับเลขห้ามี
เอา
ตรงกันกับเลขศูนย์ก็มีหนึ่งมีหกมีหกมีหนึ่ง
อ่ามีหกมีหนึ่ง
เอา
โอ
ลอ้กลอก
มีศูนย์
เป็นเลข เป็นเลขสามตัวนี้อยู่ข้างๆหลังกับข้างหน้า
มี แม่น
กับข้างเทิง
ครับ
ครับ
แต่ว่าตรงกลางนี่เลขตัวเดียวโคโล
ครับ
โอ
ขัดลอกแล้วแล้วพี่น้องพี่บ่เห็นภาพเอาให้พ่อ
้ ครับผม
อ่า
เพชรเอาเขียนให้แล้วเอาเนี่ย
ไป อ่า
อธิบายให้ฟังไหมครับพี่น้อง
เออเอออ่ะเอาตามนี้เด้อ
ครับ ครับผมอืม
มันอาจจะเป็น
อืม
นี่ซับเอาเองเด้อ
โอ้โอ้
งวดนี้เด้อ
ครับผมเอามาเพิ่นเขียนลักษณะนี้
เออ
งวดวันที่
อืม
สิบหกเลยเนาะ
สิบหก แม่นครับ
สิบหกกรกฎาคมนี่
โอ้ห้าสองศูนย์ตรงกันศูนย์หนึ่งหกตรงกัน เลขแปดอยู่ตรงกลางนี่
อืม
อันนี้ อันนี้บ่ได้ใบคือคือเพิ่นเขียนให้จังซี่เลย
ครับผม อ๋อ
อ่า
เออ
อืม
แล้วก็
แต่ว่าคัน เอฟ ซี มักตัวใดก็ไปหมุนเอาอยู่หั่นก็ได้เนาะ
อ่าแม่นมันสิหมุนมาสิก็ได้
เออ
หมุนมาสิก็ได้ไปสิสิก็ได้
ครับ เออ
มาสิก็ได้
แต่ว่าสามตัวนี้แน่นอนได้มาแล้วล่ะพี่น้อง
นี่นี่
เออ
ห้าแปดศูนย์เนี่ยแต่ว่าชุดสองตัวเนี่ยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็ลองไปตัด
เอาให้มันสิเป็นสองหนึ่งก็ได้สองศูนย์ก็ได้
แม่น
ก็เป็นแนวทางเนาะ
เออ สองหกก็ได้อืมเห็นว่าอยู่ในนี้มันสิเป็นหนึ่งหกหนึ่งศูนย์ก็ได้
ครับ
ครับผม
ลองไปจับเบิงจับใส่กันเบิง
อ่าหา ผู้ใดมีโชคมีดวง
แต่ว่า
ครับ
แอดคิดว่ามันจะเป็นหกหนึ่งหกศูนย์นี่แหละวันนี้รถคันดำพี่น้องยังไงวันนี้
อืม อื
เออ
ม
แต่อย่าถิ่มรถเดินที่เบียน
แม่นอย่าทิมรถคันดำเลยพี่น้อง เอฟซีทุกท่าน
สามศูนย์หกหนึ่ง
เออทะเบียนเพิ่นสามศูนย์หกหนึ่งก็เข้าเต็มเต็มเมื่อกี้ก็ได้สามศูนย์ศูนย์สามเนาะครับเนาะ
แมน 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 แมน
ทิมรถคันดำบ่ได้เลยล่ะพี่น้องเผยอย่างเดียว
อืม ครับ
ปวดออกมาเลยได้สามตัวเลยได้พี่น้อง
อืม
เอฟซีคันนี้บ่ธรรมดา
อืม อันนี้คืออธิบายให้เข้าๆแต่ว่าคัน เอฟ ซี มักห้าแปดศูนย์ตรงๆเลยก็จัดแม่นบ่
อ่าอ่าเอา
อืม
ครับผม
แล้วแต่โชคไปโชคมันเด้อให้มันมันทุกผู้ทุกคน
ครับผม ครับ
โชคโชคมันมัน
ครับโชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีจงเป็นของ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับพ่อเพชรเพิ่นให้ก็เป็นแค่แนวทางเฉยๆนะครับเพิ่นบ่ได้บอกเลขบอกเบอร์แต่ว่าเป็นแนวทางเขียนจังไดก็เอามาอธิบาย เอฟ ซี ฟังจังซั่นเนาะครับเนาะ
เนี่ยเพิ่นเห็นนั่นน่ะเนาะ
อืมครับเพิ่นเห็นแนวนั้นครับผม
เพิ่นเขียนในฝัน
ครับ อันนี้เขียนในฝันนะครับเด้อ
อ่าเขียนในฝัน
อ่าแล้วก็เพิ่นก็เบิ่งตามรูปกันที่เขียนแล้วเพิ่นก็มาแปลออกมาเป็นตัวหนังสือให้ดูครับ เป็นตัวเลขให้ดูครับพี่ครับผม
ซูมอีกเป็นทีนะพี่น้องซูมให้เบิ่งอีกเทื่อนึงอ่ะพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี อ่ะ
อ่า
นี่ครับแนวทางของบ่เป็ดชุดวันวันที่สิบหก
ชัดเจนเนาะ
ครับผมกระโชคหมานร่ำรวยต่องวดเนาะ
สิบหก แม่นชุดจังหวัดครับ
อ่าชุดต่องวดเลยนะครับเนาะงวดที่แล้วผู้ใดมีโชคมีหมานก็อ่าขึ้นฮอดพ่อเพชรเนี่ยนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมแวะมาอุดหนุนพ่อเพชรได้เนาะครับเนาะ
อ่ะ ขอบคุณพ่อเพชรครับพี่น้องเอฟซี
ครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้ก็
ครับสวัสดีคร
สวัสั
บ
ขอบคุณคนเวลาครับสวัสดีครับผม
ดีครับสวัสดีครับโชคดีสุขทุกคนครับผม
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด ฝากไปเป็นแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านชุดต่องวดเนาะ อันนี้กับเป็นว่าครูบุญครูบารมีเพิ่นครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเพิ่นใช้ชีวิตมา จากที่เขาเอาไป เอาไงว่าไปลงขาสัตว์แล้วพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ประเภทเพิ่นก็เลยไปใช้ชีวิตมา ได้ยินว่าเขาเอาลูกไปแล้วว่าซั่นพี่น้องเขาเอาลูกไปแล้วเหลือแต่เรา กำลังอ้วนขึ้นนั่นจังหน่อยพี่น้อง เอฟ ซี มาได้ประมาณอาทิตย์หนึงนี่แหละสิบมื้อนี่แหละ กำลังอ้วนครับพี่น้อง เอฟ ซี กำลังสมบูรณ์ขึ้นกว่าเก่านิดนึงหาย เจ็บหายไข้หายโรคหายภัยแล้วล่ะมาอยู่กับพระเพชรครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมาอยู่น้ำพ้นใจบุญ อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี โชคดีมีชัยอย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ สำหรับแนวทางรูปแบบแนวทางของพ่อเพชรเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์สวัสดีงามๆครับ